สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Nine Rider ไปทุกที่ที่มีทางนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับ วันนี้ก็ได้เอาเจ้า Victor หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ จอดนานมาประมาณ สอง ปีกว่าๆนะครับ ยังไม่ได้สตาร์ทเลยนะครับเข็นออกมาวันนี้แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้องกักตัวอยู่บ้านนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับ ก็มีโอกาสก็ได้เอารถนี่แหละออกมาล้างล้างรถไปด้วย แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยนะครับนี่ นี่ครับ ชิวๆล้างรถฟังเพลงชิวๆนะครับ กับบรรยากาศที่ตอนนี้ฝนกำลังจะตกลงมาด้วย <laughs> เอาขึ้นมาพักให้มันแห้งนะครับ แล้วเราก็ทำการเปิดเพลง ยังไง ผมว่ามันเหมาะสำหรับเวลาที่เราไปแคมปิ้งนะครับ ข้อดีมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันกันน้ำนี่แหละชอบมาก เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำมันแห้ง พอมันแห้งปกติเสียงมันก็จะดีขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธ BRAVEN X/2 นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเราชาร์จครั้งหนึ่งสามารถใช้ได้ยาวๆเลยถึง สิบแปด ชั่วโมงนะครับ เปิดยาวๆเลยนะครับ เสียงเบสเดี๋ยวค่อนข้างที่จะดังดีมากนะครับ ถ้าเราเปิดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโทรศัพท์เนี่ย เสียงของลำโพงเนี่ยจะขับวัตต์ออกมาได้ถึง ยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่าเป็นลำโพงที่เสียงดังนะ <laughs> เสียงดังมากนะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบว่า โอ้โห เบสนี่ตึ๊บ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 เลยนะครับ ส่วน BRAVEN Mini ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ชาร์จต่อหนึ่งครั้งนะครับ สามารถใช้ได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงนะครับ เข้าป่าเดินป่านี่คือแบบ หนึ่ง วันไม่มีวันหมด สำหรับเสียงเนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้า วัตต์ ทั้งสองตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้สาย ยู เอส บี ซี หรือ Super Charge เสียบได้เลยนะครับ อันนี้เสียงดีมากนะครับ ล้างไปล้างมาตอนนี้ฝนตกแล้ว คงจะไม่ได้เรื่องแล้ว เดี๋ยวคงต้องเอาบลูทูธเข้าไปฟังเพลงในห้องเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ร้าน iStudio by copperwired นะครับสำหรับลำโพงบลูทูธ BRAVEN X/2 แล้วก็ Mini นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในห้องเรียบร้อยนะครับ ข้างนอกฝนตกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธ BRAVEN กับโทรศัพท์มือถือนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เปิดเครื่องนะครับ กดปุ่มเปิดเครื่องเลยครับปึ๊บ มันก็จะมีไฟหนึ่งดวงติดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเรากดไปที่บลูทูธหนึ่งครั้งนะครับค้างไว้จะมีไฟสีแดงกระพริบต่อไปนะครับ เราก็จะมาเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ก็เปิดบลูทูธเข้าไปเลย แล้วก็หาคำว่า BRV X2 นะครับ ตอนนี้บลูทูธกับโทรศัพท์ได้เชื่อมเข้าหากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดเพลงนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไง
จะเป็นของเก่า อยาก
เสียงก็ประมาณนี้ครับ
ใหม่ถึงวันนี้ตัวเธอไม่ได้เป็นของเราแค่อยากเจอได้เจอจุดหมาย ขอซบตรงแต่นั้นรักษาใจฉัน จนผ่านวันร้ายๆเสีย คันแม่นในใจเจ้าบ่ทันมีไผ สิฟ้าวไปบอกอีแม่ไปขายหน้าทงใหญ่ เนาะมาเป็นแฟนอายสันเนาะมาเป็นแฟนกันสันเนาะโอ้ยมาเป็นแฟนอายท้อ หน้าทงใหญ่อายบ่ให้เฮ็ดน้ำยาง หน้าทงหน่อยของเจ้าไอายสิเฮ็ดซุมมือ คงขาดใจคันบ่ได้เจ้าเป็นแฟนชาตินี้บ่ได้เรื่องคงแค้นลูก
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลองทั้ง สอง ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นมินิ ตัวนี้จะเป็น X2 นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะเข้าไปซื้อสินค้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ